เวลากระต่ายเด็กจะเติบโตเป็นกระต่ายวัยรุ่น หน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยววันนี้เรามีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูกันค่ะ และในคลิปวิดีโอของวันนี้นะคะ เราก็จะมาถ่ายเจ้าตัวน้องกระต่ายนะคะ ที่เป็นกระต่ายเด็กนะคะแต่กำลังจะยืดนะคะ เป็นกระต่ายวัยรุ่น มาดูกันว่าหน้าตาน้องอ่ะเขาจะมีความเปลี่ยนไปยังไงสำหรับการโตของเขานั่นเอง สังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะ จากหน้าที่อ้วนกลมป๊อกๆนะคะ พอเขาเริ่มยืดเนี่ยหน้าเขาก็จะเริ่มแหลม หัวก็จะดูเล็กลง หูจะดูยาว และจุดเด่นที่มองไปปุ๊บนี่สังเกตได้เลยค่ะว่ากระต่ายตัวนี้เนี่ยกำลังจะโตเข้าสู่วัยรุ่น นั่นก็คือ ในส่วนของจมูกที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เชื่อว่าใครๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเจ้าตัวกระต่ายที่มีจมูกสามเหลี่ยมแบบนี้ นั่นแหละค่ะ เจ้ากระต่ายตัวน้อยของเราเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนั่นเอง หน้าตาน้องอาจจะดูแปลกประหลาดแล้วก็ดูไม่น่ารักค่ะ พอด้วยเหตุผลนี้นะคะ เราจึงไม่ค่อยเห็นร้านกระต่ายทั่วๆไปเนี่ยโพสต์ขายกระต่ายในวัยนี้ แต่ส่วนมากแล้วจะโพสต์ขายกระต่ายในวัยเด็กซะมากกว่าค่ะ และนั่นก็เป็นสาเหตุหลักๆนะคะ ที่คนส่วนใหญ่ถูกหลอกให้ซื้อกระต่ายเด็กนั่นเองค่ะ หน้าตาขี้เหร่แบบนี้ในวัยกำลังยืดอยู่กับน้องกระต่ายไม่นานนะคะ หลังจากที่น้องมีจมูกสามเหลี่ยมเรียบร้อยแล้ว เขาจะค่อยๆพองค่ะ พองแก้ม พองหัว พองตัว เราก็จะเริ่มเห็นฟอร์มความน่ารักของน้องชัดเจนมากขึ้นค่ะ หน้าตาก็จะเริ่มดูดีขึ้นก็ตอนนี้แหละ หลังจากนั้นแล้วไม่นานเขาก็จะเข้าสู่การโตเต็มวัยค่ะ หากใครที่ไปเจอกระต่ายจมูกสามเหลี่ยมแบบนี้ อย่าเพิ่งไปว่าน้องขี้เหร่นะคะ เพราะว่าเขากำลังจะเข้าสู่ความน่ารักอีกแบบหนึ่งค่ะ วันนี้อธิบายโครงสร้างเกี่ยวกับการยืดหน้าของน้องกระต่ายไปคร่าวๆพอนะคะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวแอนจะมาแนะนำเรื่องอะไรอีก ฝากกดติดตามช่อง dollar rabbitry ด้วยนะคะ คลิปหน้าเรามีสาระดีๆมาฝากอีกแน่นอนค่ะ